สวัสดีจ้าทุกคน เรามาวันแรกเราก็มาเดินออกกำลังกายนะจ้าเพื่อน <laughs> มาถึงเมื่อวานนี่แหละ แต่วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูว่ามีมีต้นอะไรบ้างนะเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ ก็พาดูบลูเบอร์รี่เนาะ นี่นะจ๊ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะจ๊ะนี่ ออกดอกแล้วนะ นี่บลูเบอร์รี่ออกดอกแล้วนะจ๊ะ นี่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 ดอกเยอะอยู่นะ ปีนี้แล้งจังเลย ในเขตที่เราอยู่นี่ก็อยู่ทางโซนไปทางใต้หน่อยเนาะบลูเบอร์รี่ออกดอกแล้วนะเพื่อนๆ ทุกคนเลยนะจ๊ะ เราไม่รู้ปีนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้แดดดีจ้ะ แต่ว่าหนาวจังเลยปีนี้หนาวผิดปกติเพื่อนๆ ยังอยู่ที่ เจ็ดแปด องศาอยู่เลยเดือนพฤษภาจะกลางเดือนแล้วนะ คือเขาเรียกว่าขาดน้ำแต่ว่าความหนาวเย็นมีอยู่ อันนี้ต้องไม่ลืมตัวนะจ๊ะว่าในป่านี้มีตัวเห็บอยู่ คิดว่าอยู่ไทยไม่ได้นะนี่ เพื่อนดูดิ มันก็ดกอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูหลายๆที่เนาะ อันนี้ทางเดินที่ผ่านมา เพื่อนดูนะ นี่ดกอยู่นะจ๊ะ เพื่อนอาจจะรอถามหาอยู่ว่า <laughs> วีนี้ลุงฉัดไม่ไม่เอามาให้ดูเลย ไปบ้านกลับมาที่ไทยร้อนมากเลยจ้าทุกคน ร้อนแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เนี่ยนี่เป็นดงเล็กๆนะจ๊ะ เวลาดกก็ดกเหมือนกันนะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ดกนะจ๊ะทุกคนนี่ เราก็เดินต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ นี่เพื่อนๆ นี่นะจ๊ะนี่ ดกนะจ๊ะนี่ ถือว่าดกเลยจ้ะเนี่ยนะ นี่จ้ะ เนี่ยดกอยู่นะ เพื่อนเราพามาดูป่าเห็ดนะ มาดูความชุ่มชื้นจ้าลุงบอกว่าพามาจะได้มาดูว่าป่าชุ่มชื้นไหม มันจะมีเห็ดไหมวันนี้ปีนี้นะ ฝนมันไม่ลงเลยจ้ะทุกคน ดูสิ ชุ่มชื้นอยู่นะ บรรยากาศดีมากเลย คนดีมากเลยจ้ะ มาดูบลูเบอร์รี่ในป่าว่ามันมีลูกไหมนะ ป่าก็แห้งนะเพื่อนๆ แห้งเลยแหละ แต่ถามว่าต้นไม้ใบหญ้าก็เพิ่งพากันเนาะ บลูเบอร์รี่ในป่านี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพาดูนะ ดกอยู่นะจ๊ะนี่จะพาดูเพื่อนนะเพื่อนๆนี่ ดกอยู่นะในป่าเนี่ย เพื่อนบลูเบอร์รี่ ตอนนี้ต้องระวังจ้ะเพื่อน ตัวเห็บเยอะ Sweden นะ ชุ่มชื้นอยู่จ้าทุกคน เอาไว้เรามาลุ้นกันเนาะ ว่าเห็ดจะออกตอนไหนแล้วก็บลูเบอร์รี่ แล้วถ้ามีโอกาสก็ถ่ายให้ดูจ้ะ มาก็เริ่มจะถ่ายไม่ค่อยได้แล้วเอ่อข้อมูลเต็ม จะให้ดูบลูเบอร์รี่นะจ๊ะว่าดกดกเลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ป่านี้เราเก็บประจำเพื่อนๆดูดิ เพื่อนๆดู ดูสิดูสิดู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  ดูสิเธอลูกเบอร์เบอรี่ดอกเบอร์เบอรี่นะจ๊ะเพื่อนดูดิ มิเก้ เยอะมากเลยจ้า นี่ให้ดูนะเห็นไหมเยอะไหม เยอะมากเลยนะ อู้เยอะมากเลยจ้า นี่ให้ดูแค่ข้างข้างทางนะเพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้จะกลัวตัวเห็บ <laughs> เพื่อนดูดิเยอะมากเลยเนี่ย คันท่านใดมาเก็บก็ยินดีด้วยนะจ๊ะคิดว่าเยอะนะปีนี้ นี่ เยอะนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ออกทุกต้นเลยอะ แค่ข้างทางเนาะ เยอะมากเลย นี่ ตรงนี้เป็นป่าบลูเบอรี่นะจ๊ะ เยอะจ้ะเพื่อนๆดูดิโอ้โหด้วยความอยากได้ภาพสวยๆเนาะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน เยอะไหมเยอะมากเลยนะนี่ดอกเบอร์เบอรี่นะจ๊ะ อืมเยอะมากเลย bluberry จ้ะทุกคน แค่ตัวอย่างนะจ๊ะ ดอกบลูเบอรี่นะจ๊ะ อืม เยอะนะ เยอะเลยจ้า เพื่อนดกมากเลยจ้าดูดิบลูเบอรี่ป่านะเขตที่เราอาศัยอยู่นะ ดูดิจ้ะอู้สะออนเนาะ นี่อู้อากาศเย็นๆอย่างนี้ออกดอกดกดีมากเลยจ้ะดูดิ คนดูอู้นะป๊าด อากาศมันเย็นด้วยนะมันติดดีดี ดูดิอู้ ปาดปาดปาดตรงนี้เรามองไปนะดกทุกต้นเลยจ้ะเพื่อนๆแต่เรามารอดูผลว่าตอนที่เขาติดลูกอีกทีเนาะ นี่เยอะมากเลยจ้ะทุกคน น่ะเยอะจริงๆอะไรจะเยอะขนาดนี้